แมว
วันนี้เราจะไปน้ำตกยูงทอง มีแวะร้านอาหารอร่อยๆแถวๆข้างทาง จากนั้นถึงที่หมายอุทยาน และขับตามเส้นทางไปเรื่อยๆ มีโค้งหลากหลายเส้นทาง จนสุดท้ายไปถึงน้ำตกยูงทอง มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำเป็นจำนวนมาก น้ำใสเวอร์และน่าลงเล่นแทบทุกจุดกันเลยทีเดียว บอกได้เลยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ขึ้นไปต่อที่ข้างบนจุดชมวิวผาแดง เป็นอีกหนึ่งจุดที่โหดที่สุดและสวยที่สุดในอุดรที่จะมีเลย เราทั้งสองคนเจออุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นเส้นทางขาลง ทั้งเสียว ทั้งเสี่ยง ทั้งอันตราย ตกทีกับหวันกันเลยทีเดียว อำนาจนักศึกษามากประสบการณ์ และผม MuCrazy
ลอยไปหรือเปล่า ลอยไปหรือเปล่านั่นน่ะ นะ